สวัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนออีกคันนะครับ อันนี้สวยๆเป็น มิตซูบิชิไททันนะครับ รุ่น cab มาที่ร้านนี่เราทำหุ้มเบาะทำเบาะ cab ทำปูพื้น นะครับ แล้วก็รับติดตั้งเข็มขัดนิรภัยด้วย นะครับ อันนี้หลังจากทำไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ ข้างหน้าทำแบบสวมนะครับผมสวมทับของเดิมนี่สวมไปเป็นอย่างนี้ได้ที่ใช้ได้ไนล่อนหนังเป็น PVC นะครับไม่ใช่หนัง PU PVC แล้วก็ไม่ใช่หนังแท้ด้วย เป็นหนังเทียมทำแบบสวม แต่ว่าเราใช้หนังเทียมเกรด A หรือหนัง PVC หนา1มิลนี่หนา1มิลอย่างนี้ประกบฟองน้ำ5มิลแล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับ ใช้ทนนะครับ สวมทับไปปุ๊บนะรักษาของเดิมไว้ไม่ใช้ถอดออก แต่งานสวมของเราจะไม่ย้วยไปย้วยมานะครับนี่ใส่ไปแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะดูภาพไกลๆก่อนฟึบ แล้วก็ไปดูภาพใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ สวมตรงรุ่นรถไททันเลย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเราก็จะตัดไปตรงตามรุ่นเป๊ะนะครับ แล้วก็สวมทับลงไป อาจจะมีหย่อนบ้างนะฮะคือตรงกลางแต่ตรงอื่นนี่จะเป๊ะหมดนะครับ เพราะว่าเราต้องการรักษาเบาะเดิมไว้นะครับ อย่างนี้นะฮะนั่งข้างหน้าแล้วก็มาดูข้างหลังครับ รถไททันเนี่ยเบาะแคปของเดิมมาเนี่ยจะเป็นตรง แต่เราไปฉีดฟองน้ำใหม่นะฮะให้มันเฉียงขึ้นโดยใช้โครงเหล็กเนี่ยนะฮะทำมันใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลย แล้วก็ล็อกตำแหน่งเดิมนะครับ เป็นฟองน้ำฉีด ใส่ไปปุ๊บมา ตัวพนักพิงให้มันเอียงนะครับ ตัวนั่งก็ทำให้มันเชิดขึ้นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เชิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยเชิดขึ้นเป็นมุม curve อย่างนี้ เหมือนกับตัวเบาะหน้าอย่างเงี้ยนะครับทำให้นั่งสบายขึ้น แล้วก็แต่ว่าเราก็ต้องเสียพื้นที่ตรงนี้ไปนะครับเนี่ยประมาณแค่นี้แค่นี้ก็อยู่ประมาณสัก10 เซนนะครับ10 เซนเพื่อรับใต้น่องเพื่อต้องการนั่งให้สบาย ให้เชิดขึ้นอย่างนี้เบรกแล้วไม่ต้องห่วงว่ามันจะหล่นนะครับ เวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้ นะฮะเปิดได้สองฝั่งนะฮะแยกส่วนนะครับ นี่หลังจากทำเสร็จแล้ว ตัวปูพื้น เราก็ทำเข้ารูปนะครับ แล้วก็มีเส้นใยเสริมนะฮะทำให้ดึงออกมาได้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ นะฮะตัวหนา 13 มิลนะครับ เสริมด้วยเส้นใยนะครับ บางคนไม่จำเป็นเอาเส้นใยก็ได้แล้วแต่นะครับนะแต่ของเรานี่เอาครบชุดก็จะสวยๆตรงนี้ก็ทำกระเป๋าหนัง PVC นะครับ พวกนี้หนัง PVC ถ้าหนัง PU นี่มันจะ ล่อนนะฮะเป็นผงแต่ของเรา PVC PVC คือเกรดไหนเกรดเดียวกับตอนทำเบาะหน้า ฉะนั้น ไม่ต้องห่วงครับว่าจะไม่ทนนะฮะใส่กันแล้วก็ยาวๆกันไปเลย เราเป็นโรงงานเย็บนะครับ อยู่ลาดพร้าว 124 แยกย่อยแยก 9 นะครับ เป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะฮะเป็น SME นะครับ ก็สนใจสีไหนเราเย็บได้เลย มาที่ร้านนี่มาเลือกสี ก็รอรับกันได้เลยนะครับ ใช้เวลาผลิตก็ 3-4 ชั่วโมง แต่ถ้ามั่นใจนะครับตัวสินค้า สั่งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาติดตั้งก็ไม่นาน 1 ชั่วโมงก็เสร็จนะครับ ติดต่อมาได้ทาง 0917099960 นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็ ID Line 0917099960 ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอสำหรับรถไททันสวยๆคันนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ